ดวงชะตาวันที่ 12 กันยายน 2568 วันนี้ตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็ง ในทางโหราศาสตร์ ช่วงข้างแรมเป็นช่วงที่พลังงานของดวงจันทร์เริ่มลดน้อยลง เหมาะสำหรับการดำเนินการที่ต้องการความสงบ ความนิ่ง หรือการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม สถานะทางจันทรคติไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียวที่กำหนดความมงคลของวัน วันนี้ยังมีสถานะพิเศษที่โดดเด่นในทางโหราศาสตร์อีกหลายประการ สถานะแห่งวันมงคล วันนี้ได้รับการจัดให้เป็นวันธงชัย และวันอธิบดีประจำเดือนกันยายน คำว่าวันธงชัย หมายถึงวันแห่งชัยชนะที่เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ในขณะที่วันอธิบดี หมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ อำนาจ และการเป็นผู้นำ การที่ทั้งสองสถานะมาบรรจบกันในวันเดียวกัน จึงบ่งบอกถึงโอกาสอันดีในการเริ่มต้นกิจการใหญ่ๆ การลงมือทำตามแผนที่วางไว้ หรือการเปิดธุรกิจใหม่ เพื่อให้ได้รับความสำเร็จ และมีอำนาจในภายภาคหน้า ฤกษ์มงคลประจำวัน การที่วันศุกร์นี้เป็นวันธงชัยและวันอธิบดีทำให้เกิดฤกษ์ยามที่เป็นมงคลหลายช่วงเวลา โดยแต่ละช่วงมีพลังงานและวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน การเลือกใช้ฤกษ์ที่เหมาะสมกับประเภทของงานจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมความสำเร็จให้ถึงขีดสุด มหัทธโนฤกษ์ เวลา 06.96 ถึง 15.47 น.ฤกษ์นี้มีความหมายว่าฤกษ์เศรษฐี เหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน การค้า การลงทุน การขึ้นบ้านใหม่ หรือการเปิดร้าน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเจรจาธุรกิจ หรือการทำธุรกรรมทางการเงิน เทวีฤกษ์ เวลา 06.96 ถึง 09.95 น.ฤกษ์แห่งความรักและความงาม เหมาะสำหรับงานหมั้น งานสมรส หรือการเจรจาที่ต้องการความราบรื่นและการประนีประนอม เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวส่งเสริมให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคง และพัฒนาไปในทิศทางที่ดี โจโรฤกษ์ เวลา 15.96 ถึง 06.06 น.ฤกษ์แห่งการช่วงชิง เหมาะสำหรับงานที่ต้องอาศัยความแข่งขัน ความรวดเร็ว หรือการจู่โจม เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการตัดสินใจ เพื่อให้ได้เปรียบในสถานการณ์ที่ต้องช่วงชิงผลประโยชน์ วันพระ วันศุกร์ที่ 12 กันยายน พ.ศ.
2568 ไม่ใช่วันพระ การเคลื่อนที่ของดวงดาวและอิทธิพลต่อดวงชะตา การเคลื่อนที่ของดวงดาวในวันนี้ มีอิทธิพลอย่างมากต่อดวงชะตาโดยรวม โดยเฉพาะการย้ายราศีของดาวอังคาร หรือดาวสาม และอิทธิพลของดาวคู่ต่างๆ ดาวอังคารย้ายราศี ในวันนี้ดาวอังคารจะมีการย้ายราศี ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ก่อนหน้านี้ ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ หรือการเงิน ส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมา หลายคนมีโอกาสดีในการได้มาซึ่งเงินทอง แต่หลังจากวันที่ 12 กันยายนเป็นต้นไป ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่เรือนสาหชะ หรือสังคม เพื่อน การติดต่อ อิทธิพลของการย้ายราศี การที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนสาหชะ ในตำแหน่งปารเกษตร หรือตำแหน่งที่กำลังอ่อนแรงและไม่มั่นคงนั้น ถือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง พลังงานที่เคยส่งเสริมเรื่องการเงิน จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่อาจนำมาซึ่งความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติ หรือผู้ร่วมงาน การมีปากเสียงและการทะเลาะเบาะแว้งอาจเกิดขึ้นได้ง่าย ซึ่งความไม่ลงรอยเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงเรื่องการเงิน และชื่อเสียงได้โดยไม่คาดคิด เป็นสถานการณ์ที่การเงินอาจไม่แน่นอน และไม่เข้าใครไม่ออกใคร ดังนั้นแม้จะเป็นวันแห่งชัยชนะ แต่ชัยชนะนั้นต้องแลกมาด้วยความอดทน และการบริหารจัดการความสัมพันธ์อย่างมีสติ อิทธิพลของดาวคู่อื่นๆ ยังมีอิทธิพลของดาวอื่นๆ ที่ต้องพิจารณา ได้แก่ อิทธิพลของดาวเสาร์และดาวราหู ที่ร่วมกัน ซึ่งอาจนำมาซึ่งความโชคดีที่คาดไม่ถึง แต่ก็มาพร้อมกับบททดสอบ และอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โดนดาวเสาร์เล็ง ซึ่งบ่งชี้ถึงความเสี่ยงในการถูกหลอกลวง หรือการลงทุนที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ วันสำคัญทางประเพณี วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 และงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 26 กันยายน พ.ศ. 2568 ประเพณีบุญสารทเดือน 10 เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวใต้ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษและญาติผู้ล่วงลับ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การสร้างบุญกุศล และระลึกถึงคุณความดีของผู้มีพระคุณ โดยสรุปแล้ว วันศุกร์ที่ 12 กันยายน พ.ศ.
2568 ถือเป็นวันที่มีพลังงานแห่งชัยชนะ และโอกาสอันดี แต่ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านดำเนินชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบ ไม่ประมาทในทุกย่างก้าว โดยเฉพาะเรื่องการจัดการความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ที่อาจมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่าย การวางแผนการเงินอย่างรัดกุม และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง การทำบุญเสริมดวงตามคำแนะนำจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจ และเป็นเกราะป้องกันจากอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเข้ามาได้ ทั้งนี้ควรระลึกไว้เสมอว่า ดวงชะตาเป็นเพียงแผนที่นำทาง แต่การเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางนั้น อยู่ที่การกระทำและสติปัญญาของท่านเอง